ณเวลานี้ต้องบอกว่าอาเดรียง ราบิโอกลายเป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้สำหรับยูเวนตุสไปแล้วนะครับเขาคือหนึ่งในแกนหลักในการสร้างทีมของมาซิโม อัลเลกรีเลยทีเดียวครับ ฤดูกาลนี้เซเรียอาผ่านมา 14 นัดนะครับราบิโอลงเล่นไป 13 นัดด้วยกันครับ ลงเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยนะแล้วก็ไม่เคยถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยนะครับ มีเพียงแค่เกมเดียวที่เขาพลาดไปนั่นก็คือเกมกับกายารีครับแต่ว่านั่นเป็นเพราะเจ้าตัวเนี่ยติดโทษแบนนะ นั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะยูเว่ที่ลงสนามให้กับทีมมากสุดเป็นอันดับ2นะครับเป็นรองเพียงแค่เบรเม่กองหลังทีมชาติบราซิลคนเดียวเท่านั้นนะครับ แถมฟอร์มการเล่นของราบิโอในฤดูกาลนี้ก็เป็นไปอย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับช่วงต้นฤดูกาลดูจะมีปัญหาบ้างนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บติดตัวมานะไม่ค่อยฟิตครับแต่พอฟิตกลับมาสมบูรณ์เต็มร้อยอีกครั้งครับเขาก็ทำงานได้เป็นอย่างดีครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งนะโดยเฉพาะเกมล่าสุดนะครับที่ช่วยทีมบุกชนะมอนซาได้ครับ ก็เป็นราบิโอเนี่ยนะที่โหม่งทำตัวให้กับทีมขึ้นนำไปก่อนนะครับแล้วก็ยังมาแอสซิสต์ในช่วงทดเจ็บด้วยนะให้กับเฟเดริโก กัตติทำประตูชัยนะครับผมนอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังแสดงถึงความเป็นผู้นำในทีมด้วยนะครับผมยามใดที่ดานิโลลงสนามไม่ได้นะราบิโอก็ได้รับโอกาสให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมครับซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ทดแทนได้อย่างไม่มีปัญหานะครับเจ้าตัวก็ดูมีความรับผิดชอบมีความเป็นผู้นำในตัวอยู่แล้วนะครับผม จริงๆ ระหว่างราบิโอกับยูเว่เนี่ยก็เกือบไม่ได้อยู่ยาวมาจนถึงตอนนี้แล้วนะย้อนไปเมื่อปี 2019 ครับตอนนั้นเนี่ยราบิโอย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะย้ายมาฟรีแบบไม่มีค่าตัวครับปีแรกเขาก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะภายใต้การคุมทีมของเมโซซารีครับเพราะว่าซารีนี่ไม่ค่อยใช้งานสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าจากนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็เริ่มดีขึ้นครับได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะในยุคของอันเดร ปิโลครับจนกระทั่งมาถึงยุคของเมโซอาเลกรีนะ จริงๆก็เป็นอาเลกรีเนี่ยนะที่ไฟเขียวให้สโมสรไปเอาราบิโอมาครับตอนปี 2019 เนี่ยตอนนั้นอาเลกรียังคุมทีมอยู่นะเขาก็โอเคนะที่จะเอาราบิโอมาร่วมทีมครับแต่พอจบฤดูกาลนั้นเนี่ย อาเลกรีกับยูเว่แยกทางกันไปครับ เขาก็เลยยังไม่เคยร่วมงานกับราบิโอนะจนกระทั่งอาเลกรีเนี่ยกลับมาคุมทีมรอบ2ครับ ก็เลยเรียกใช้งานราบิโออย่างต่อเนื่องนะกลายเป็นนักเตะลูกรักไปเลยนะครับผม แล้วก็ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็มองเหมือนกันนะว่าราบิโอน่าจะต้องย้ายไปแล้วครับเขาหมดสัญญากับทีมพอดีนะทำให้มีอิสระที่จะย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ได้ครับ แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปนะ แม้ว่ายูเว่เนี่ยจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปก็ตามครับนี่ก็แสดงถึงความจงรักภักดีกับสโมสรเช่นกันนะแล้วก็ด้วยผลงานดังกล่าวด้วยฟอร์มดังกล่าวแล้วครับทำให้ยูเว่ครับพร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับราบิโอไปแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เขาเหลือสัญญาจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้นครับ ฝั่งตัวนักเตะเองก็ยินดีไม่เป็นปัญหาในการที่จะอยู่กับยูเว่ต่อไปครับเขาแฮปปี้ดีกับการค้าแข้งที่ตูรินอยู่แล้วนะครับและตอนนี้ก็คือเป็นหนึ่งในระดับ นักเตะระดับซีเนียร์ของทีมด้วยนะครับก็เป็นไปได้ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีก1ปีนะครับเซ็นไปถึงปี 2025 นะค่าเหนื่อยก็อยู่ในระดับเดิมครับประมาณ 7-8 ล้านยูโรนะยูเว่ก็พร้อมจ่ายแล้วครับ เพราะสมมติถ้าเกิดพวกเขาเสียราบิโอไปจริงเนี่ยก็ต้องไปหาตัวตายตัวแทนมาอีกครับต้องไปทุ่มค่าตัวไปทุ่มค่าเหนื่อยมาอีกนะก็เลยเอาเงินตรงส่วนเนี้ยไป save ไปจ่ายค่าเหนื่อยกับราบิโอครับส่วนตัวของราบิโอก็อย่างที่บอกครับเขาก็ happy ดีอยู่แล้วนะ ในการเล่นให้กับทีมครับเป้าหมายของทั้งฝ่ายก็เหมือนกันด้วยครับคือต้องการพาทีมกลับไปประสบความสำเร็จครับต้องการช่วยทีมเนี่ยกลับไปคว้าสกูเดโตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับยูเว่นะที่จะยังคงมีมิดฟิลด์ฝีเท้าดีอย่างราบิโอเนี่ยอยู่เล่นกับทีมต่อไปนะครับผม